เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับ part นี้เอ่อผมจะมาสร้างโกดังเก็บของนะครับ ก่อนอื่นเลยเอ่อตรงนี้ผมก็ได้ตกแต่งเพิ่มเติมมานิดนึงนะครับ อ่ะ แล้วก็มีชิงช้าด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะสร้างโกดังเก็บของไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ผมได้ทำทางเดินลงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยละ จะได้ขึ้นลงง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำการสร้างโกดังกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเอ่อขุดดินตรงนี้ออกให้หมดนะครับ อ่า โอเค อย่างแรกเลย เดี๋ยวขอคราฟกล่องเพิ่มมาอีกนิดนึง โอเค อ่ะ ประมาณนี้ เอาไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวสำหรับใส่ดินไว้ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอขุดดินตรงนี้ออกก่อนนะ ชึบ เพราะว่าพื้นจะเอาเป็นสโตนบิดนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ผมทำการขุดดินตรงนี้ออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อ ตอนนี้ มืดเลยนะ มืดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ โอเคนะ เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาสโตนบิดออกมาก่อนนะครับ อ่า นี่จะเอามาทำเป็นพื้นนะครับ เดี๋ยวครับเพิ่มอีกนิดนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องขอวางพื้นก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็วางพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไม้ออกมาก่อน ไม้ไม้ โอเค ก็ต้องต่อขึ้นไป เอ่อ สูงประมาณห้าบล็อกมั้งนะครับ อ่ะ สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลย วางกำแพงก่อน ชึบชึบ ประมาณนี้ วางกำแพงแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการวางเสา อ่า สูงประมาณห้าบล็อกนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ แล้วก็มาทำกำแพงกันต่อเลยนะครับ นี่กำแพงก็จะวางแบบนี้ ตรงนี้ก็จะทำเป็น เอ่อ หน้าต่างกระจกนะครับ อ่ะ วางหินแบบนี้ไปก่อน โอเค อุ๊ย วางผิด วาง วางแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอวางกำแพงก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ทำการสร้างกำแพงตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็น เอ่อ เอารั้วมาใส่แทนกระจกก็แล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ก่อนอื่นเลย เอ่อ เดี๋ยวเริ่มคราฟกล่องวางกล่องนะครับ ไม้จะพอไม่เอ่ยในการ เอ่อ ทำกล่องนะครับ เอาไม้ออกมาก่อน โอเค อ่ะ เดี๋ยว ครับกล่องออกมาก่อนเนาะ อ่า กล่องประมาณนี้ ไม่รู้จะพอไหมนะ อ่ะ ครับมาเยอะๆเลย โอเค ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มาเริ่ม เอ่อ ก่อนอื่นเดี๋ยวครับรั้วมาใส่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอากล่องเก็บไว้ในกล่องนะ แล้วก็เอาไม้สติ๊กออกมา โอเค ทำการครับรั้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ โอเค สี่สิบแปด อัน ครับเพิ่มอีกนิดนึง เอ๊ะ ประมาณนี้น่าจะพออยู่มั้งนะครับ วางแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็วางตรงนี้ด้วย แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ดูสวยอีกแบบนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอวางให้เสร็จเลยแล้วกันนะ รั้ว เอาละครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็วางรั้วใส่รั้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลืออันสุดท้ายพอดีนะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับ เอ่อ ต่อมามืดนะฮะ โอ้โห มืดอีกแล้ว ต่อมาก็มืดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเอากล่องออกมาก่อนนะครับ กล่อง โอเค เดี๋ยวเก็บของพวกนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยววางกล่องก่อนก็แล้วกันนะครับ เอ่อ ก่อนที่จะวาง อืม เริ่มมืดแล้วนะครับ ขอวางแบบนี้ก่อนก็แล้วกัน เอ่อ โอเค ชึบ เอ่อ ขอนอนก่อนดีกว่านะ เดี๋ยว creeper เกิดมันจะเป็นเรื่องเอานะ โอเค เช้าเป็นที่เรียบร้อยละนะครับ เดี๋ยวมาวางกล่องกันต่อเลยนะครับ นี่ วางเป็นแบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่า วางเป็นแถวแบบนี้ไปนะครับ ผมว่ากล่องไม่พอแน่นอน เดี๋ยวต้องไป เอ่อ หาตัดไม้เพิ่มนะ ชึบ โอเค อ่ะ ด้านนี้ก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งตรงนี้ วางแบบนี้ไปก่อน โอเค อ่ะ เหลือกล่อง สิบสาม อันนับ เดี๋ยว เอ่อ มีไม้เพิ่มอีกไหม ไม้ ไม้ โอเค ยังมีไม้อยู่นับ ครับ กล่องเพิ่ม นี่ ได้มา เอ่อ อีก สี่สิบเก้า อันนับ อ่ะ วางกล่องกันต่อนับ โอเคนับ กล่องไม่พอนะ เดี๋ยวไปเอาไม้ที่บ้านนับ บ้าน บ้าน มีไม้อยู่เยอะนะ ไม้จ๋าอยู่ไหนเอ่ย เอาออกมาก่อน เอ่อ นี่ กล่องนี้มีไม้เยอะอยู่นะ เอาออกมาประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้น่าจะพออยู่มั้งนะ เอ่อ โอเค เอาไม้มาครับเป็นกล่อง ชึบ โอเค ได้มาอีก สี่สิบ อันนับ เอาไปวางก่อนก็แล้วกันนะผม ชึบ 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 เอ่อ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ตรงกลางนับ เอ่อ เดี๋ยวเอาสโตนบิดมาแป๊บหนึ่ง หิน หินจ๋าอยู่ไหนเอ่ย โอเค เดี๋ยวครับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้น่าจะพออยู่มั้งนะครับ วางหินตรงกลางนะครับ วางยาวมาเลยนะครับ โอเค เอาสักประมาณตรงนี้ อ่ะ แล้วก็วางสูงขึ้น ห้าบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะ ห้าบล็อกแล้วนะ โอเค แล้วก็วางเป็นกำแพงไปเลยนะครับ อ่ะ เอาละครับ ก็วางกำแพงแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็มาเริ่มวางกล่องกันต่อเลยนะครับ วางตรงนี้ชึบ โอเค วางแบบนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะ วางผิด ทุบออก แล้วก็วางใหม่ โอเค ประมาณนี้ ชึบชึบ อ่า แล้วก็อีกด้านหนึ่ง วางด้านล่างไปก่อนนะครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้ผมก็ทำการวางกล่องครบหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ช่องว่างตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็นเตานะครับ เอาเตามาวางไว้นะครับ ก่อนอื่นต้องคราฟเตาออกมาก่อน เดี๋ยวก่อนนะ หิน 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 เอาหินออกมา โอเค ครับ เป็นเตา โอเค ได้มา สามสิบสี่ อันนะครับ ครับ มาอีก โอเค สี่สิบสอง อัน ไม่รู้จะพอไหมนะครับ เอ่อ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ทำเป็นโต๊ะครับ โต๊ะครับ โต๊ะครับ อ่ะ หกสิบสี่ อันนะครับ โต๊ะครับ วางด้านล่างตรงนี้ไปเลย ชึบ โอเค แล้วก็ด้านนี้ด้วย วางไปเลย อีกด้านหนึ่งนะครับ เอ่อ โอเค หลังจาก เอ่อ วางโต๊ะคราฟแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาเตานะ เฟอร์แนนซ์ วางไปเลยแบบนี้นะครับ เอ่อ โอเค เดี๋ยวสงสัยต้องไปหาหินมาคราฟเตาเพิ่มแน่นอนนะครับ ชึบ ชึบ โอเค เหลือ ยี่สิบเจ็ด อันละนะครับ เหลือ สิบแปด อัน น่าจะไม่พอนะครับ โอเค เตาหมดพอดีนะครับ ไม่พอ เดี๋ยวไปหาหินแป๊บหนึ่งนะครับ ในกล่องนี้ เอ่อ ไม่มีหินครับเตานะ เดี๋ยวไปดูที่บ้านแป๊บ มีหินไหมเอ่ย โอเค มีอยู่ได้อยู่นะครับ อ่ะ ครับ มา หกสิบสี่ อันนะครับ น่าจะพอละมั้งนะ รอบนี้ เตา หกสิบสี่ อัน น่าจะพออยู่แหละ วาง วางไปเลย ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็ด้านนี้ด้วย อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางเตา อ่า ครบหมดเป็นที่เรียบร้อยละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวครับขั้นบันไดมาแป๊บหนึ่ง ขั้นบันได เอ่อ เดี๋ยวเก็บหินก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค อ่ะ ครับ ขั้นบันไดมา เอ่อ เก็บโต๊ะครับ แล้วก็เตาไปด้วยนะ โอเคนะครับ ก็เอาขั้นบันไดวางไว้บนกล่องแบบนี้ อ่ะ ต่อตัวขึ้นแป๊บหนึ่ง อ่ะ วางไว้แบบนี้นะ นี่ก็กล่องก็สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดอีกแล้ว ต้องรีบวางขั้นบันไดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงซอมบี้จากไหนไม่รู้นะครับ โอ้โห มาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว แล้วก็ตรงนู้นมี creeper ด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องนอนก่อนนะครับ ขอนอนแป๊บ โอเค เช้าเป็นที่เรียบร้อย คงไม่มี monster ตัวไหนเกิดในโกดังเรานะ อ่า รอดไปนะครับ ไม่มี monster เกิด เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ ตรงนี้ ขึ้น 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 โอเค แล้วก็วางขั้นบันได ชึบ แบบนี้นะครับ วาง เดี๋ยวขอวางขั้นบันไดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้ผมก็วางขั้นบันไดตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลงไปด้านล่างก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ทุบหินตรงนี้ออก โอเค แล้วก็ในกล่องยังมี stone brick เหลืออยู่นะครับ ก็เอามา craft ให้หมดเลยนะ อ่ะ ยังเหลือ stone เอามา craft ให้หมด โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะปิดไปเลยนะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการ เอ่อ ปิดหลังคาตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นหลังคาไม้อีกทีนึงนะครับ ก่อนอื่นลงไปด้านล่างก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวหลังคาผมจะเอาเป็น เอ่อ ไม้ dark oak ก็แล้วกันนะครับ ที่บ้านน่าจะไม่มีไม้ dark oak ผมคงต้องไปตัดหาไม้ dark oak ก่อนนะ เอาละครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เอ่อ สร้างหลังคาตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาก็ เอ่อ อืม นะครับ เดี๋ยวขอเก็บไม้แป๊บหนึ่งนี่ โอเคนะครับ ต่อมาก็จะทำการตกแต่งโกดังนะครับ หลังคาก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ทำการตกแต่งโกดังด้านนอกนะครับ เอ่อ โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็มืดอีกแล้ว มืดบ่อยมาก มันจะมืดเร็วไปไหนนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นก็วางขั้นบันไดแบบนี้ไปก่อน ชึบ ชึบ โอเค อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค นับ ก็ตอนนี้ได้ทำการวางขั้นบันได เอ่อ รอบโกดังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องขอนอนก่อนดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยว creeper เกิดนะ จะเป็นเรื่องเอานะ ถ้ามันระเบิดนะ อ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับ เดี๋ยวขั้นบันไดตรงนี้เก็บไปเลยนะครับ เก็บไปเลย โอเคนะครับ แล้วก็เอาดินออกมาก่อน อ่า ดินก็จะวางไว้แบบนี้นะครับ โอเค วางดินแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวต้องไปหาดอกไม้มาตกแต่งด้วยนะครับ วางดินไป โอเค แล้วก็ เอ่อ โคมไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวครับ โคมไฟมาติดด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็วางดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละนะ แล้วก็ เอ่อ ไม้สปูดในกล่องพวกนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเอาไม้สปูดแป๊บนึง แล้วก็ทางตรงนี้เดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะ ไม้สปูดน่าจะอยู่ในกล่องนี้ นี่ไง โอเค อ่า ประมาณนี้น่าจะพออยู่มั้งนะครับ เอาไปคราฟเป็นแท็บดอนะครับผม แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนลงไป ในกล่องพวกนี้มีใบไม้อยู่ โอเคนะครับ เอาใบไม้มาด้วย โอเค เดี๋ยวมาคราฟเป็น แท็บดอก่อนก็แล้วกันนะครับ สี่สิบเอ็ด อันจะพอไหม ก็วางแบบนี้ไปก่อน นี่ ชึบชึบชึบ โอเคนะครับ ก็แท็บดอไม่พอนะครับ ครับ เพิ่มมาอีกนิดนึง โอเค สิบสี่ อัน อ่า แล้วก็ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ ปึ๊บ วางเป็น เอ่อ ไม้แบบนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่ วาง วาง โอเค นับ แท็บดอวาง รอบๆแบบนี้ นี่ โอเค ตรงนี้วางผิด อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใบไม้ที่เตรียมเอามาก็วางเป็นแบบนี้ไปเลย ชึบชึบชึบ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ วาง โอเค แล้วก็แท็บดอ วางไป แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ เอ่อ เอาเตามาใส่ดีกว่านะครับ เตา เตา เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ เตาอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน หาเตาไม่เจอ เอ่อ โอเค นะ เจอเป็นที่เรียบร้อยละ วางเตาไปเลยนะ ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ครับ แท็บดอเพิ่มอีกนิดนึง อ่ะ สี่อัน วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ เก็บไป เอ่อ แล้วก็เอาบนมิวออกมานะครับ เดี๋ยวไปหาดอกไม้มาตกแต่งแป๊บหนึ่ง ดอกไม้ ดอกไม้ อืม เอาดอกไม้สีแดงก็แล้วกันนะครับ ยี่สิบอัน แล้วก็ดอกไม้สีชมพูแบบนี้ก็แล้วกัน นี่ เอามาสักประมาณ ยี่สิบ อันเหมือนกัน โอเค นับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อย เอ่อ ใส่บนมิวเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะ วาง แล้วก็สีชมพูนะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ผมจะใส่เป็นเจกันใหญ่ๆนะครับ อ่ะ วางดอกไม้ก่อนก็แล้วกัน โอเค วางแบบนี้ โอเค ตอนนี้ก็วางดอกไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โคมไฟ เอ่อ เอาท็อตออกมานิดนึง แล้วก็เหล็ก เหล็กในกล่องตรงนี้มีไหม อ่า มีเหล็กอยู่นะครับ แล้วก็โคมไฟสี่อัน โอเค เดี๋ยวไปคราฟด้านล่าง ชึบ โอเค ครับ โคมไฟ อ่ะ ประมาณนี้ ชึบ สิบสาม เอ่อ สิบเจ็ดอันนะครับ โคมไฟ วางแบบนี้ไปเลย ชึบ นี่ วางไป ติดรอบๆโกดังไปเลยนะครับ อ่า เหลือ เอ่อ เหลือหกอัน น่าจะไม่พอนะครับ เพราะว่าต้องเอาไปติดด้านในโกดังด้วยนะ โอเค สองอัน ตรงนี้ ท็อตตรงนี้ทุบออก โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวครับ โคมไฟเพิ่มอีกหกอันก็แล้วกัน ชึบ โอเค หกอัน พอดี เป๊ะเลยนะครับ ท็อตตรงนี้ทุบออกไปเลยนะครับ วางโคมไฟ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ ตรงนี้ โอเคนะครับ สงสัยต้องคราฟเพิ่มอีกสองอัน เอามาอีกสอง โอเค โคมไฟ แล้วก็ตรงนี้ ทุบท็อตออก โอเค ชึบ อ่า ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โกดังของเรานะครับ เดี๋ยว เอ่อ ผมต้องไปหาดินเหนียวนะ ตอนนี้ดินเหนียวในบ้านน่าจะไม่มีนะครับ โอเค เอาประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ตกแต่งภายนอกโกดังนะครับ เอาละครับผมก็ตอนนี้โกดังของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คลิปนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า โอเค บ๊ายบายนะครับ